กลุ่มทำงานศาสนา ที่มีอามีรเป็นผู้ชายแต่วางผู้หญิงให้มีส่วนร่วมในการกำหนดรูปแบบแผนงานติดตามงานตัดสินใจเรื่องต่างๆการทำงานแบบนี้เป็นอุตริคือถ้าเป็นองค์กรทำงานในสายของผู้หญิง กิจกรรมของผู้หญิง เห็นไหมอ้าวมีองค์กรหนึ่ง มี อะไรล่ะสมาคมแม่บ้านชมรมแม่บ้านกิจกรรมสตรีก็ให้สตรีเขาไปดูแลเป็นหัวหน้าในหมู่สตรีเป็นหัวหน้าในกิจกรรมให้เขากำหนดวางแผนตามงานอะไรต่ออะไรในกลุ่มสตรีอย่างนั้นไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ถ้าจะให้ผู้หญิงขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กรสูงสุดเลยอันนั้นอย่า แต่ถ้าเป็นไอ้ผู้นำในหมู่สตรีด้วยกันในกิจกรรมเฉพาะด้านของสตรี ว่าไปโรงเรียนสตรีมีผู้ผอ.เป็นสตรี อย่างนั้นว่าไปในกิจกรรมของสตรีแต่นี่ถ้าเป็นองค์กร นะเป็นองค์กรทำงานศาสนา ก็มีอามิตรเป็นผู้ชายเอ้าก็ใช่แต่ให้ผู้หญิงมีส่วนร่วม ผู้หญิงมีส่วนร่วมในกิจกรรม ก็ไม่ได้เป็นไรนี่ ให้ดูแลงานเรื่องกิจกรรมสตรีก็ไม่ได้เป็นไร เอาพอนะ